สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปุ้ยเพชรยนต์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะมาพบกับการนำเสนอรถ เก๋งนะคะที่ ได้รับความยอดนิยมเป็นติดอันดับท็อปเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็น Toyota Altis หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบหก นะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นเปลี่ยนเชนหน้าโฉมเป็นโฉมปี สิบหก แท้เลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีนะคะเดี๋ยวเรามาพบกับรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยค่ะ สำหรับโฉมด้านหน้านะคะของ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด อี คันนี้นะคะก็จะเปลี่ยนโฉมโฉมหน้าใหม่นะคะในส่วนของ ด้านหน้านะคะ ไฟนะคะเป็นไฟที่ดุแล้วก็ โฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของแม็กนะคะเราจะได้ในส่วนของแม็กเดิมติดรถนะคะเป็นแม็ก สีออกเทา ควันบุหรี่นะคะสำหรับคันนี้ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์เลยนะคะเป็นคันนี้เป็นเครื่องเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีนะคะที่ เป็นเครื่องตัว ดูโอนะคะเป็น วี วี ที ไอ แล้วนะคะสำหรับคันนี้ค่ะนะคะสำหรับภายในของอัลติสคันนี้นะคะก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะภายในก็จะเป็นสีดำตลัด ตัดกับสี เงินนะคะก็คือออกแบบมาได้สวยงามนะคะสำหรับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ระบบ มี เป็น ซี ดี นะคะ เล่นใส่แผ่นได้นะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย นะคะอ่าดูแอร์นะคะแอร์ช่องข้างซ้ายขวานะคะจะเป็นแอร์ตัวกลมนะคะสำหรับอ่าตัวเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ หนึ่งจุดแปด อี จะได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ คันนี้ก็จะเป็นแอร์ manual ธรรมดานะคะสำหรับคันนี้ภายในเบาะนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะสังเกตเลยนะคะภายในนะคะจะเป็นสีดำ ตัดกับสี สีเงินนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกระบบไฟฟ้ารอบคันนะคะสำหรับ Toyota Altis คันนี้ค่ะ เป็นรถสีขาวนะคะ เป็นสีขาวมุกเลยนะคะสำหรับคันนี้ในห้องผู้โดยสารนะคะก็จะเป็น สีเบาะสีดำนะคะประตูก็จะเป็นประตูสีดำ ตัดกับสีเงินนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างค่ะ เดี๋ยวมาพบกับความสวยงามด้านหลังนะคะ คันนี้นะคะดูไฟด้านหลังนะจะสังเกตได้เลยว่าจะออกแบบทรงมาคล้ายๆกับ Toyota Camry เลยนะคะสำหรับคันนี้รถเดิมไม่เคยมีการติดแก๊สมาก่อนนะคะเป็นระบบน้ำมัน นะคะสำหรับ Toyota Altis คันนี้นะคะในส่วนของที่เก็บยางอะไหล่นะคะเครื่องมือแม่แรงนะคะ ยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้นถนนมาก่อนเลยนะคะสังเกตได้เลยว่าความสวยของรถคันนี้ยังเป็นรถ คงความเดิมนะคะ คงความเดิมสวยงามเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการเติมน้ำมันนะคะคันนี้นะ ก็สามารถเติม อี แปดห้า ได้นะคะรองรับ อี แปดห้า เก้าหนึ่งเก้าห้า นะคะเบนซิน นะคะ คันนี้ก็สามารถรองรับ อี แปดห้า ได้นะคะออกแบบมาใหม่ล่าสุดเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของเครื่องยนต์ของอัลติสคันนี้กันบ้างนะคะให้ลูกค้าสังเกตได้เลยนะคะว่ารถคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะคะ รอยอาร์ต คิว ซี ทุกอย่างเดิมจากโรงงานหมดเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ได้สภาพนะคะพร้อมใช้งานเลยนะคะ ฝากระโปรงเดิมนะคะสติกเกอร์เดิมจากโรงงานยังอยู่ครบนะคะ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบหก คันนี้นะคะเพชรยนต์เสนอขายราคาอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่น บาทนะคะ สำหรับคันนี้นะคะลูกค้าสามารถออกรถได้ทุกอาชีพค่ะค่างวดคันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ คันนี้ได้เชนปี สองพันสิบหก โฉมใหม่ล่าสุดนะคะลูกค้าออกป้ายแดงอยู่ประมาณ นะคะคันนี้ป้ายแดงอยู่ประมาณ เก้าแสน กว่าบาทนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ถือว่านะคะออกรถศูนย์บาทได้เลยนะคะคันนี้ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะก็สามารถออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีรายได้ cover สองเท่าของค่างวดสามารถออกได้ทุกอาชีพค่ะเอกสารง่ายๆนะคะในการจัดไฟแนนซ์นะคะลูกค้าสามารถเตรียมเอกสารง่ายๆได้เลยค่ะมีบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะคะสลิปเงินเดือนหรือใบรับรองเงินเดือน statement ย้อนหลังหกเดือนนะคะลูกค้าไม่ต้องยุ่งยากเลยนะคะในส่วนของลูกค้าที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะขอคุยรายละเอียดหน้างานได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ปุ้ยขอตัวลากันไปก่อนนะคะฝากกด subscribe กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยเพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่สวยๆกันอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ